สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ ช่องเขยอีสานใต้เนาะค่ะท่านผู้ชมเป็นจังไดเนาะค่ะทางบ้านฝนตกบ่บ้านคำแก้วนี่ฝนตกตั้งแต่วันที่หนึ่งยามมื้อเช้าฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ วันที่สองมื้อคืนทั้งคืนเลยเนาะค่ะฝนตกไฟก็ดับๆติดๆเนาะค่ะที่ตอนนี้ก็ยังตกอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ค่ะ ตกแห้งสลับกับเบากับแห้งเนาะค่ะ แล้วก็หนาวนำบ้านท่านผู้ชมตกนะคือกันบ่ค่ะ ค่ะถ้าฝนตกอากาศเปลี่ยนก็รักษาสุขภาพนำเนาะค่ะ ค่ะคำเกี่ยวก็พออากาศเปลี่ยนยามใดก็สิปวดหัวตลอดเนาะค่ะ เนี่ยมันก็เริ่มสิหนาวๆเนี่ยจักหน่อยเนาะค่ะมื้อนี้คำแก้วก็สิมาท่านผู้ชมมาตามต่อตัวเลขของปฏิทินเงินล้านเนาะค่ะ ปฏิทินเงินล้านในที่นี้ก็คือ ปฏิทินหลวงปู่สวงแล้วก็ปฏิทิน
จีน
จีนบ้านคำแก้วเนาะค่ะ ปฏิทินเงินล้านกับปฏิทิน ปฏิทินจีนกับปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะค่ะงวดวันที่ สิบหก เมษายน สิบหก มีนาเข้า ปฏิทินจีนเนาะค่ะ เลขเข้า แล้วก็มามางวดหนึ่งเมษายนนี่เลขบ่เข้าเนาะค่ะ แต่ว่าเฮาก็ไปตามต่อเนาะค่ะ เลขมันก็มีเข้ามีหลุด เดี๋ยวเฮามาตามต่องวดวันที่ สิบหก เมษายนเนาะค่ะ ของปฏิทินเงินล้านว่าเลขมันสิเป็นตัวใดแล้วก็สิเข้าบ่เนาะค่ะก็ไปตามต่อคือเก่าแล้วค่ะ ฝนหย่อยใส่หัว ค่ะเดี๋ยวให้ปฏิทินก็ขนาดฝนตกจริงๆเนาะค่ะก็สั่งของมาขายก็ต้องไปส่งลูกค้าคือเก่าเนาะค่ะใส่เสื้อกันฝนไปเนาะเสื้ออีสานใต้ต้องไปส่งคือเก่าเนาะค่ะค่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปปฏิทินให้ท่านผู้ชมแล้วก่อนจะย่อยไหลส่งอาหารทะเลให้ลูกค้าเนาะค่ะก็คือว่าเขาสั่งแล้วเราก็ต้องส่งฝนตกก็ต้องไปเนาะค่ะเพราะว่าบางเที่ยเขาก็ได้หวังพึ่งเขาเนาะแบบเขาออกไปซื้อกับเขาบ่ได้แม่นบ่เขาก็สั่งของกินเขาก็ไปส่งฮอดเรือนเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขปฏิทินกันเนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะค่ะ อันแรกเนาะค่ะ ก็คือปฏิทินจีนบ้านคำแก้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดเมื่อกี้เนาะค่ะ ก็คือหนึ่ง หนึ่งเมษาเนาะค่ะ มองเห็นเป็นศูนย์แปดสองเนาะค่ะ เลขมันก็ออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดเนาะค่ะก็เสียดายเนาะค่ะก็ผิดไปแต้มหนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งงวดวันที่สิบหก สิบหกเมษา หกห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เลขยังไง
สี่สาม
ถ้าเบิ่งเร็วๆเลยก็คือสี่สามเนาะค่ะ เลขสี่สิเป็นคล้ายๆกับเลขสี่โบราณเนาะ
ครับ
เลขสี่หรือว่ามองอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะคำแก้วสิเห็นเป็น
สองหกศูนย์
ใส่เลขหก
เลขหกกับตรงกลางนั่นเอง สองหกศูนย์ ข้างบนเลขสอง ตรงกลางเลขหก ข้างล่างเลขศูนย์
อ๋อ เขยอีสานใต้บอกว่าสองหกศูนย์ค่ะ แต่สี่สามนี่ชัดแหละคำเกี่ยวเห็นเป็น สองหนึ่งสาม หรือว่าสองหนึ่งหกเนาะค่ะ ที่คำเกี่ยวเลี้ยวเบิงเนาะค่ะ แต่ถ้ามองกลับหัวท่านผู้ชมตรงกลางนี่ตัวกลางนี่สิเป็นเลขสี่ได้นะ เลขสี่กลับหัวเนาะ
ครับ
ตรงกลางเป็นเลขสี่ได้ เลขสี่กลับหัว ก็เป็นสองสี่ศูนย์
ครับ
เนาะ
เบิ่งได้หลายอย่าง
ค่ะ ศูนย์สี่สอง เอ้ยหรือว่าเป็น ศูนย์สี่เจ็ด ศูนย์สี่ แล้วก็เจ็ดถ้าถ้าไล่จาก ล่างขึ้นบนเนาะค่ะ เลขล่างสุดสิเป็นเลขศูนย์ เลขตรงกลางก็คือเลขสี่ แล้วก็เลขล่างสุดสิเป็นเลขเจ็ด ศูนย์สี่เจ็ดเนาะค่ะ ก็คือเบิ่งได้ประมาณนี้เนาะค่ะ ก็คือ สี่สาม สองหนึ่งหกหรือสองหนึ่งสาม แล้วก็ศูนย์สี่เจ็ดเนาะค่ะ ที่คำเกี่ยวเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าคำเกี่ยวไล่จากล่างขึ้นบนก็คือเลขศูนย์อยู่ข้างล่าง เลขสี่อยู่กลาง แล้วก็เลขล่างสุดนี่สิเป็นเลขเจ็ด เลขเจ็ดโบราณเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ สี่สามสองหนึ่งสามสองหนึ่งหกหรือสองหนึ่งเก้าเนาะค่ะ แล้วก็ศูนย์สี่เจ็ดเนาะค่ะ ที่คำเกี่ยวตีได้เนาะค่ะแล้วท่านผู้ชมท่านใดตีเป็นเลขตัวใดก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะ มันเบิ่งยากจักหน่อยเนาะงวดนี้เนาะ
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเบิ่งเอาครับท่านผู้ชมครับเอ่อผมก็มานำเสนอให้เนาะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมตีเอาเนาะว่าสิเป็นเลขประมาณใดเนาะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับไอ้ตัวผมที่มองเห็นก็คือสองหกศูนย์ครับแล้วก็ แล้วก็ สองสี่สามครับ
สองหกศูนย์กับสองสี่สามเนาะค่ะเขยอีสานใต้เลี้ยวเห็นเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะกับประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิเขียนตัวเลขให้เบิ่งว่าเห็นเป็นตัวใดแน่เนาะค่ะ ค่ะสิบหกเมษายนหกห้าปฏิทินจีนเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะค่ะ ค่ะ นี่ก็คือปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินเนาะค่ะ ปฏิทินเงินล้านเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งเนาะค่ะงวดนี้ สิบหกเมษาหกห้าเลขออกวันพระอีกแล้วเนาะค่ะ เลขออกวันพระอีกแล้วมื้อนี้งวดนี้เนาะค่ะ เห็นชัดเลยเนาะค่ะ เลข ค่ะเบิ่งง่ายเบิ่งชัดเนาะค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวง ค่ะ เลขที่เห็นก็คือ สามสี่หก สามสี่หกหรือสามสี่เก้าเนาะค่ะ เพราะว่าหกกับเก้ามันกลับหัวตีลังกาได้เนาะค่ะ สามสี่หกหรือสามสี่เก้าเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็เบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวคำแก้ว
อันนี้คือมองเห็นตรงๆเลยครับของหลวงปู่
แม่นบ่เบิ่งบ่ยากเนาะบ่ซับซ้อนปานใดเนาะ
ชัดเจนเลย ครับ
ค่ะ คือว่าเลขสามเลขสี่เป็นเลขหยังอีกบ่นั่นกลมๆน้อยๆน่ะ หัวเลขสาม เป็นศูนย์บ่ ค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะว่าสิตีเป็นหยังใดแน่ แต่ว่าคำแก้วก็ ตีได้เป็นสามสี่หกหรือสามสี่เก้าเนาะ
ครับ
ค่ะก็ประมาณนี้เนาะเป็นบ่บนเลขสี่เป็นหัวกลมๆนะ
อืม
ค่ะ ท่านผู้ชมก็อาจสิมีเสียงฝนแทรกก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะฝนตกอย่างแห้งเลยค่ะตอนนี้ ค่ะอาจสิมีเสียงฝนมารบกวนแน่เนาะค่ะ ปฏิทินหลวงปู่สวงสามสี่หกหรือสามสี่เก้าเนาะค่ะงวดหนึ่งเมษาหกห้าเนาะค่ะ ค่ะก็มีประมาณนี้เนาะค่ะค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิสรุปใส่กระดาษให้เบิ่งท้ายๆคลิปเนาะค่ะว่าปฏิทินหลวงปู่สวงเป็นเลขอีหยังแน่ปฏิทินจีนเป็นเลขอีหยังแน่เนาะค่ะ ค่ะทางผู้ชมก็เบิ่งเนาะค่ะคำเกี่ยวก็ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะเพราะท่านผู้ชมท่านใดที่บ่มีเบิ่งที่บ้านเนาะก็นำไปเป็นแนวทางเนาะค่ะเพราะหลายๆท่านก็อยากได้เนาะค่ะอยากได้ปฏิทินหลวงปู่สวงไปบูชาเนาะค่ะแต่ว่าถามคำเกี่ยวมาคือกันคำเกี่ยวก็บ่มีให้เนาะ
ครับ
ค่ะคำเกี่ยวมีอันเดียวเนาะค่ะก็ให้ท่านผู้ชมเบิ่งผ่านทางช่อง YouTube นำกันเนาะซอยกันตีเนาะ ค่ะ
ครับ
ค่ะงวดหนึ่งเมษายนหกห้าก็ประมาณนี้เนาะค่ะปฏิทินหลวงปู่สวงค่ะ ปฏิทินเงินค่ะเงินล้านเนาะค่ะคำเกี่ยวสิเอาให้เบิ่งก็คือคลิปปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะค่ะคำเกี่ยวกับเขยอีสานใต้ตีออกมาได้ก็คือ สามสี่หกกับสามสี่เก้าเนาะค่ะเบิ่งง่ายๆปฏิทินหลวงปู่สวง ส่วนปฏิทินจีนเนาะค่ะเบิ่งออกมาได้เป็นหลายโตเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขไขว้กันเนาะค่ะเบิ่งออกมาได้ก็คือสี่สาม สองสี่สาม สองหกศูนย์ สองหนึ่งสาม สองหนึ่งหกแล้วก็ศูนย์สี่เจ็ดเนาะค่ะ ค่ะก็คือเบิ่งได้เป็นหลายแบบเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านใดตีเป็นเลขตัวใดก็คอมเมนต์มาบอกแน่เนาะค่ะ ค่ะส่วนที่สังเกตเนาะค่ะที่คล้ายๆกันก็คือเลขสี่กับเลขสามเนาะค่ะที่คล้ายๆกันทั้งสองสำนักเนาะค่ะสิมีเลขสี่กับเลขสามที่คล้ายๆกันเนาะค่ะก็คือสี่สามสามสี่เนาะค่ะท่านผู้ชมก็พิจารณาลองเบิ่งแล้วก็ลองตีเบิ่งเนาะค่ะเพื่ออาจสิโชคดีตีเป็นเลขที่ถูกรางวัลเนาะค่ะค่ะก็มีส่ำนี้เท่านี้เนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้เนาะค่ะปฏิทินเงินล้านเนาะค่ะปฏิทินจีนบ้านคำแก้วแล้วก็ปฏิทินหลวงปู่สวงเนาะค่ะ ตอนนี้ก็แข่งกับเสียงฝนเลยค่ะฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะเดี๋ยวก็เบาเดี๋ยวก็แห้งเนาะค่ะก็ แย่อยู่เนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้แถวบ้านกำลังสิเกี่ยวข้าวหน้าปังเนาะค่ะบางท่านก็พอเกี่ยวแล้วสุกแล้วนะค่ะหน้าปังของพ่อคำแก้วก็คือพ่อได้เกี่ยวแล้วค่ะก็ฝนตกก็สงสัยต้องเลื่อนให้ฝนพายุออกไปก่อนเนาะเขาบอกว่าพายุเข้าเนาะค่ะช่วงนี้ค่ะค่ะทางผู้ชมก็ระวังระมัดระวังเนาะค่ะเดินทางไปไสมาไสค่ะค่ะงวดวันที่
ครับ
สิบหก เมษายน หกห้านี่เนาะค่ะก็ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านถือเลขเนาะค่ะผู้ใดว่าท่านใดเคยถือเลขเนาะค่ะที่ได้มีเงินเนาะค่ะแล้วก็เป็นช่วงสงกรานต์นำเนาะค่ะก็ได้อาจสิมาบ้านกับครอบครัวมาพบมาพ้อกันเนาะค่ะก็อาจสิอยากให้ถือเลขได้เฮถือเลขไปนำกันกับครอบครัวเนาะค่ะเป็นวันครอบครัวพอดีเนาะ ค่ะโชคดีทุกๆท่านนะคะมันๆค่ะสวัสดีค่ะ